ค่ะคุณเขมมาสอนคะการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจจะไม่ได้มุ่งเน้นไปในเรื่องของรายได้อย่างเดียวแล้วนะคะยังคงจะต้องมองกลับมาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่อาจจะส่งผลกระทบต่อชุมชนรอบข้างด้วยนะคะนิติรัฐของงัดประเด็นนี้มาที่นิคมอุตสาหกรรมบางชันค่ะมาดูว่าที่นี่มีการจัดสรรในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาอย่างไรจนได้ชื่อว่าเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศค่ะ การจัดการทางสิ่งแวดล้อมของนิคมอุตสาหกรรมบางชันเปิดให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยการเข้ามาดูกระบวนการผลิตและมีส่วนรู้เห็นการดำเนินการทางสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อชุมชนทำให้ที่นี่ไม่เคยเกิดข้อขัดแย้งระหว่างกัน
คือในนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยทุกๆนิคมเนี่ยจะมีการจัดการสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีอยู่3ด้านหลักๆก็คือด้านน้ำเสีย อากาศ และก็ทางด้านของขยะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกนิคมในบริบทของนิคมเนี่ย ในมิติ3ด้านเนี่ยต้องจัดอยู่ตลอดต้องควบคุมให้อยู่ใน ข้อกฎหมาย
จุดนี้เป็นจุดที่มีการปล่อยน้ำออกจากโรงงานเพื่อจะลงสู่ชุมชนถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าน้ำเนี่ยมันจะมาจากทางรามอินทราซึ่งอยู่นอกนิคม
ค่ะ
นิคมน้ำเนี่ยเราจะตรวจตรงนี้ก่อนจุดหนึ่ง
ค่ะ
อย่างที่ว่าเนี่ยแซมปิ้งก่อนว่าน้ำที่มานี่คุณภาพเขาใช้ได้ไหม
อันนี้คือน้ำเข้า
น้ำเข้า
ค่ะ
เสร็จแล้วน้ำที่ปล่อยจากนิคมจะมีรางอยู่ตรงนี้ครับ เห็นรางนู่นเนาะนู่นที่นี่มีประตูน้ำครับเราก็จะปล่อยออกตรงนี้ครับ
ค่ะ
แล้วเวลาเราจะตรวจเราก็จะตรวจตรงนี้ด้วย เพื่อจะดูคุณภาพน้ำของเราเนี่ยว่ามันออกมาเกินค่ามาตรฐานไหม
ค่ะ
แล้วก็จะรวมกับน้ำที่มาจากภายนอกออกไปสู่คลองบางชันคลองแสนแสบครับ
คลองแสนแสบก่อน
ครับผมอยู่ข้างหน้านู้นครับผม ลักษณะการปล่อยน้ำก็จะมีอย่างนี้มีประตูอย่างนี้เนี่ยอยู่ทั้ง4ด้าน อย่างนี้ครับ
สี่ด้านของสอง
ของถนนทุกถนนที่มีทางวิ่งผ่านตรงนี้ครับ
ในเนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลกเนี่ยทางนิคมมีการจัดการ เรื่องนี้มีการปรับปรุงอะไรเกิดขึ้นมาใหม่ๆบ้างไหมคะ
คือ ไอ้วันสิ่งแวดล้อมโลกเนี่ยถือว่าเป็นภาระหน้าที่ของนิคมที่ต้องทำเพื่อกระตุ้น
ค่ะ
ให้โรงงานเยาวชนชุมชนส่วนราชการต่างๆเนี่ยที่เป็นภาคีของเราเนี่ยให้เขาได้รับรู้รับทราบว่าวันสิ่งแวดล้อมโลกเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญกับวันนี้ด้วยเหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราปล่อยปละละเลยกับสิ่งแวดล้อมมันก็จะมีผลย้อนเข้ามา หาเรากันทุกคนและจะมีผลเสียกับเราในภาพรวมในระยะยาว
ชุมชนริมคลองหลอแหลนะคะเป็นชุมชนเก่าแก่ที่อยู่ในย่านเดียวกับนิคมอุตสาหกรรมบางชันนะคะมาดูกันสิคะว่าเขาจะได้รับผลกระทบอะไรจากนิคมนี้บ้างหรือเปล่าจากประธานชุมชนค่ะสวัสดีค่ะคุณลุงคะ
ครับผม
ค่ะทางชุมชนเองเคยได้รับผลกระทบอะไรจากนิคมอุตสาหกรรมบางชันบ้างไหมคะ
ไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยนะฮะ
ค่ะ
ทางนิคมบางชันก็ไม่เคยปล่อยน้ำเสียมา เรื่องน้ำเสียนี่ เมื่อก่อนมันก็ฮอตนู้นประมาณสัก6-7 ปีอาจจะมีแต่นี้ไม่มีแล้ว
ค่ะ แล้วตอนนั้นชุมชนมีส่วนร่วมในการช่วยแก้ปัญหายังไงบ้างไหมคะ
ก็มีส่วนร่วมเข้าไปช่วยแก้ปัญหาคือเข้าไปหาทางผอ.นี่แล้วก็ไปพอน้ำมันเกิดเสียตอนนั้นเขาก็ปรับสภาพดีขึ้นมา
ความสำเร็จของการก้าวเข้าสู่นิคมอุตสาหกรรมเชิงนิเวศของนิคมอุตสาหกรรมบางชันคือการสร้างความเชื่อมั่นในการควบคุมมลพิษก่อนปล่อยออกจากโรงงานทั้งคุณภาพน้ำและอากาศโดยให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมทางด้านสิ่งแวดล้อม อีกไม่นานประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญจะเป็นแรงผลักดันทางด้านเศรษฐกิจได้ดีที่สุด ก็คือการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะ รัฐชัยธรรมชัยถ่ายภาพ นิติรัตน์บัวจันทร์ HardCoreCh ข่าวรายงานค่ะ